สิ่งที่เราจะบอกก็คือกฎอัตราเนี่ยนะครับเราจะหาได้เนี่ยต้องหาได้จากการทดลองเท่านั้นนะครับโจทย์จะต้องให้การทดลองมา ยกตัวอย่างครับสำหรับปฏิกิริยาเคมีทั่วไปนะครับสำหรับสาร A กับสาร B ทำปฏิกิริยากันเราได้สาร C กับสาร D แบบนี้นะครับเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า rate เนี่ยตัวอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย มันแปรผันนะครับแปรผันตรงกับความเข้มข้นของ A และ B คูณกัน นะ เปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับ ต้องมีค่า k เข้าไปคูณด้วยนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับต้องมีค่า k ไปคูณด้วยเราเรียกสมการที่ได้เนี่ยว่ากฎอัตรานะครับหรือเรียกว่าสมการกฎอัตราก็ได้ ซึ่งสมการกฎอัตราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ rate คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับตัว rate เนี่ยคืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะเท่ากับค่า k คือ rate constant นะครับค่า k เนี่ยจะเป็นค่าคงที่นะครับที่อุณหภูมิใดอุณหภูมิหนึ่งถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนค่า k เปลี่ยนด้วยนะครับ A และ B นะครับวงเล็บ A และ B เนี่ยเป็นความเข้มข้นของสาร A และสาร B ตามลำดับ นะครับส่วนค่า x และค่า y เนี่ยจะเป็นเลขบอกกำลังความเข้มข้นนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผล ต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือเปล่าถ้ามันยกกำลังศูนย์ถ้า x และ y นะครับมันยกกำลังศูนย์แสดงว่ามันไม่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ถ้ามันยกกำลังหนึ่งก็แสดงว่ามันมีผลต่อ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเป็น1เท่า ถ้ามันยกกำลังสอง มันก็มีผลเป็น2เท่า นี่ครับ ซึ่งอาจจะเป็นจำนวนเต็มหรือเศษส่วนก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นจำนวนเต็มนะครับ สิ่งที่เราจะบอกก็คือกฎอัตราเนี่ยนะครับเราจะหาได้เนี่ยต้องหาได้จากการทดลองเท่านั้นนะครับโจทย์จะต้องให้การทดลองมานะครับแล้วก็ให้ผลมาเราถึงจะหาค่า x และค่า y ได้ สิ่งที่เราทำนะครับเราก็เขียนเลยนะครับว่าเราต้องการหาสมการกฎอัตราถูกไหมครับ rate ก็จะเท่ากับ k นะครับ ของความเข้มข้นของสารตั้งต้นคูณกัน ทีนี้สิ่งที่เราต้องการหาก็คือหาค่า x กับค่า y จากตารางครับ หาค่า x กับค่า y จากตารางยังไงนะครับสมมุติเราอยากจะหาค่า x ก่อนนะครับ ค่า x คือเลขยกกำลังของไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับค่า y คือเลขยกกำลังของคาร์บอนมอนอกไซด์หาค่า x ก่อนนะครับวิธีการหาค่า x เราต้องหาการทดลองที่นะครับ NO2 เปลี่ยน ความเข้มข้นของ NO2 เปลี่ยนนะครับแต่ว่าความเข้มข้นของคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่เปลี่ยน ซึ่งก็คือการทดลองที่1กับ3นะครับดูนะ หา x เนี่ย เทียบการทดลอง ที่1กับ3ก่อนนะครับ1กับ3เนี่ยนะครับ ดูนะ NO2 เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ NO2 นี่เปลี่ยนแปลง2เท่าจริงไหมครับ การทดลองที่1กับ3เนี่ย NO2 เปลี่ยนแปลง2เท่าถูกไหม แต่ว่าอันนี้คงที่ถูกไหมครับ ถูกปะเพราะฉะนั้น CO ไม่เกี่ยวเนาะ rate เปลี่ยนแปลงกี่เท่าด้วย rate เปลี่ยนแปลง2เท่านะครับ แสดงว่านะครับถ้า ความเข้มข้นของ NO2 เปลี่ยนแปลง2เท่า นะครับ rate ก็เปลี่ยนแปลง2เท่า เพราะฉะนั้นค่า x เป็น1นะครับ x เป็น1เพราะว่า2ยกกำลัง1ได้2นะครับก็จะได้ว่าอะไร rate เท่ากับ k นะครับ NO2 กำลัง1นะครับกำลัง1นี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เนาะ ทีนี้มาดู CO บ้างจะหา CO จะหา y ถูกไหมครับ หา y เนี่ย ให้เทียบการทดลองนะครับ เทียบการทดลองไหนก็ต้องเทียบการทดลองของ ตัวที่ CO เปลี่ยนแต่ NO2 ไม่เปลี่ยน นะครับ อันนี้ก็คือ อะไรเอ่ย การทดลองที่1กับ2แทนถูกไหม ถูกไหมครับอันนี้ ถ้าเทียบ1กับ2เนอะ NO2 นะครับ เท่าเดิมคงที่ถูกไหมครับ แต่ อันนี้เปลี่ยนแปลง2เท่า นะอันนี้เปลี่ยนแปลง2เท่า ปรากฏว่าอันนี้เป็นไง เฮ้ยไอ้นี้ก็2เท่าด้วย นะครับเปลี่ยนแปลง2เท่าด้วยเพราะฉะนั้น y เป็น1กับ2นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าความเข้มข้นของ CO เปลี่ยนแปลง2เท่านะครับ rate ก็เปลี่ยนแปลง2เท่าด้วย เพราะฉะนั้น y ก็ยกกำลัง1เหมือนกันนะครับเราก็จะได้แล้วว่า rate เนี่ย เท่ากับ k นะครับ คูณกับ NO2 ยกกำลัง1แล้วก็ CO ยกกำลัง1นะครับ